ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 ลูกฉลามจุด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 รีบว่ายมา
แม่ฉันลามดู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 แม่ฉันลามดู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 แม่ฉันลามดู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 ก็ว่ายมา
พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 พอฉลามดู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 ก็ว่ายมา
สวัสดีค่ะ Today is Tuesday นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ พุทธศักราช 2565 นะคะ พบกับครูนกในวิชาภาษาไทยค่ะ ในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ สัปดาห์นี้เดินทางมาถึงชุดที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้ทำ2หน้านะคะ ก็คือหน้าที่ 3 และหน้าที่ 4 ค่ะ ในหน้าที่ 3 นะคะ จะให้เด็กๆเขียนคำตามรูปภาพค่ะ เป็นการทบทวนสระเอ สระแอ สระโอ และสระโอค่ะ ส่วนหน้าที่ 4 นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำค่ะ โยงเส้นจับคู่คำเสร็จแล้วยังไม่หมดนะคะ ให้เขียนคำที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ และส่วนใหญ่นะเด็กยังเขียนผิดอยู่เลยนะคะ ยังโยงเส้นแล้วก็เขียนคำยังผิดอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เด็กๆต้องค่อยๆเขียน ค่อยๆดู ค่อยๆทำนะคะลูก และก่อนที่เราจะไปทำงานกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้มีนิทานมาฝากหนึ่งเรื่องอีกเช่นเคยนะคะ นิทานในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า แย่งของเล่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใครแย่งของเล่นกับใคร แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปชมกันค่ะ
พี่น้องข้าวหอมกับข้าวสวย ตอน แย่งของเล่น ข้าวหอมกับข้าวสวยเป็นพี่น้องกัน ข้าวหอมเป็นพี่สาว ส่วนข้าวสวยเป็นน้องสาว คุณแม่สอนทั้งคู่อยู่เสมอว่า เป็นพี่น้องกัน ต้องรักกัน แบ่งของกันใช้ แบ่งของกันเล่น แต่ข้าวหอมกับข้าวสวย ก็มักจะแย่งของเล่นกันเล่นเสมอ โดยเฉพาะเวลาที่ข้าวหอมหยิบของเล่น ข้าวสวยก็จะวิ่งเข้ามาแย่งเล่นอยู่เสมอ เรื่องนี้ทำให้ข้าวหอมหงุดหงิดมาก วันนี้ข้าวหอมก็นั่งเล่นตุ๊กตาอยู่คนเดียว จู่ๆข้าวสวยก็วิ่งเข้ามาหาข้าวหอม พี่ข้าวหอม ข้าวสวยอยากเล่นตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ แต่ข้าวหอมกำลังเล่นอยู่ ไม่อยากจะยกให้น้องสาวเล่นก่อน
ไม่ได้หรอกข้าวสวย พี่กำลังเล่นอยู่
พอข้าวสวยไม่ได้เล่นของเล่น ก็ไม่พอใจ ร้องงอแงเอาแต่ใจ แต่หนูจะเล่นนี่นา จะเล่น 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 จะเล่นน่ะ ข้าวสวยกระชากแขนตุ๊กตาข้างหนึ่ง ส่วนข้าวหอมก็ไม่ยอมปล่อยมือ กระชากแขนตุ๊กตาไว้ข้างหนึ่ง ทั้งคู่มีสีหน้าบึ้งตึง ไม่ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายเล่นก่อน คุณแม่เดินมาเห็นว่าทั้งคู่กำลังแย่งของเล่นกัน ก็เดินเข้ามาดึงตุ๊กตาออกจากมือเด็กๆทั้งสองคน
ตายแล้วลูก ทำแบบนี้เดี๋ยวตุ๊กตาก็พังหมดหรอก เห็นไหมว่าด้ายหลุดออกมาแล้ว เล่นไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวตุ๊กตาพัง แม่จะเอาไปซ่อมก่อนนะ
คุณแม่เอ็ดทั้งคู่แล้วก็เอาตุ๊กตาไปซ่อม เพราะว่าแย่งของเล่นกันจนพัง ตอนนี้ก็เลยไม่มีใครได้เล่นตุ๊กตากันสักคน ข้าวหอมที่อดเล่นตุ๊กตา เลยคิดอย่างไม่พอใจว่า
เพราะข้าวสวยแท้ๆเลยโดนดุเลย ทั้งๆที่ข้าวหอมเล่นอยู่คนเดียวดีๆ ถ้าเป็นแบบนี้นะข้าวหอมหนีไปเล่นที่บ้านน้องเป็ดดีกว่า ข้าวสวยจะได้ไม่ตามไปแย่งของเล่นอีก คุณแม่คะ ข้าวหอมขอไปเล่นที่บ้านของน้องเป็ดนะคะ
ข้าวหอมไปขออนุญาตจากคุณแม่
เอาสิจ๊ะ อย่าไปนานนักล่ะ ระวังตัวด้วย
ค่ะ
ข้าวหอมรับปากแล้วก็ไปเล่นที่บ้านเพื่อน พอได้เล่นจนหนำใจ อารมณ์ดีขึ้น ข้าวหอมก็กลับมาที่บ้าน แต่พอกลับมาบ้านไม่เห็นข้าวสวยก็รู้สึกแปลกใจ
ข้าวสวยหายไปไหนคะ
คุณแม่ก็เลยเล่าให้ข้าวหอมฟังว่า
คุณลุงกับคุณป้าแวะมาที่บ้าน พาข้าวสวยไปเที่ยวที่ห้าง กว่าจะกลับก็ตอนเย็นๆเลยจ้ะ
ข้าวหอมได้ยินก็ยิ้มหน้าบาน เพราะดีใจที่น้องข้าวสวยไม่อยู่
ข้าวสวยไม่อยู่บ้านวันนี้ เราจะได้เล่นของเล่นคนเดียว ไม่ต้องมีคนมาแย่ง จะได้ไม่ต้องโดนดุอีก
ข้าวหอมหยิบของเล่นมาเล่นคนเดียวอย่างสบายใจ ข้าวหอมเล่นตุ๊กตา เล่นขายของ เล่นตัวต่อจิ๊กซอว์ แต่ไม่ว่าจะเล่นอันไหนก็ไม่รู้สึกสนุกเหมือนตอนเล่นกับข้าวสวย เมื่อเล่นของเล่นคนเดียวไม่สนุกอย่างที่คิด ข้าวสวยก็เลิกเล่น แล้วเดินไปนั่งข้างๆคุณแม่ คุณแม่เห็นข้าวสวยดูทีวีท่าทางเบื่อๆ ก็ถามอย่างสงสัยว่า
เป็นอะไรไปจ๊ะข้าวหอม ทำไมทำหน้าเบื่อๆอย่างนั้นล่ะ เมื่อกี้หนูยังเล่นของเล่นท่าทางสนุกอยู่เลย
เล่นคนเดียวน่าเบื่อจะตาย
ข้าวหอมตอบ ท่าทางเซ็งๆ
แม่ถึงได้บอกอยู่บ่อยๆไงจ๊ะว่าให้แบ่งของเล่นกัน เล่นด้วยกันสองคนก็ต้องสนุกกว่าเล่นคนเดียวอยู่แล้ว
แต่ข้าวหอมไม่ชอบที่ข้าวสวยแย่งของเล่นนี่คะ ข้าวหอมหยิบก่อนก็ต้องได้เล่นก่อนสิ
คุณแม่ได้ยินแบบนั้นก็พยายามอธิบายให้ข้าวหอมเข้าใจ
แม่ว่าข้าวสวยคงอยากจะเล่นกับข้าวหอมนั่นแหละ น้องเห็นข้าวหอมเล่นสนุกก็เลยอยากเล่นด้วย จริงๆแล้วที่น้องมาแย่งข้าวหอมเล่นของเล่นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะ แต่น้องก็ยังเด็กอยู่ ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ทำมันผิด เราก็ต้องช่วยกันสอนน้อง ถ้าแม่กับข้าวหอมช่วยกันสอน ข้าวสวยจะได้ไม่ดื้อ ไม่เอาแต่ใจ แล้วก็ไม่แย่งของเล่นของข้าวหอมอีกดีไหมจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ
ข้าวหอมได้ฟัง ก็เข้าใจและรับปากว่าจะพยายามอดทน ตกเย็น ข้าวสวยกลับมาบ้านพร้อมกับคุณลุงกับคุณป้า มีขนมมาฝากเยอะแยะเลย แถมยังมีของเล่นชิ้นใหม่ เป็นชุดเครื่องครัวของเด็กเล่น ข้าวหอมเห็นแล้วก็ตาโต ข้าวหอมขอบคุณคุณลุงกับคุณป้า แล้วรีบหยิบออกมาเล่น เมื่อข้าวสวยเห็นพี่สาวกำลังจะเล่นของเล่น ก็วิ่งเข้ามาหา
หนูจะเล่นของเล่นอันนี้ ข้าวสวยจะเล่นก่อน
ข้าวสวยต้องรอก่อนนะ พี่มาก่อนต้องได้เล่นก่อน
แต่ข้าวสวยจะเล่น
คุณแม่ที่อยู่แถวนั้นเห็นข้าวสวยกำลังจะงอแง ก็รีบเข้ามาช่วยข้าวหอม โดยถามทั้งคู่ว่า
ไหนบอกแม่สิใครเป็นคนหยิบของเล่นก่อน
ข้าวหอมตอบว่า
หนูค่ะ
ส่วนข้าวสวยก็ตอบว่า
พี่ข้าวหอมค่ะ
งั้นข้าวหอมก็ต้องได้เล่นก่อนสิจ๊ะ ก็พี่เขามาก่อนนี่นา หยิบของเล่นก่อนก็ต้องได้เล่นก่อนนะ
แต่ข้าวสวยอยากเล่นก่อนนี่นา
ข้าวสวยทำหน้าเศร้ากำของเล่นไว้แน่น คุณแม่เห็นแบบนั้น ก็พยายามอธิบายให้ข้าวสวยเข้าใจอย่างช้าๆ และง่ายๆว่า
ข้าวสวยจ๊ะ ถ้าข้าวสวยเล่นอยู่ก่อน แต่พี่ข้าวหอมมาทีหลัง แล้วบอกว่าจะเล่นก่อน ข้าวสวยจะให้พี่เล่นก่อนไหม
ไม่ให้ค่ะ ก็ข้าวสวยมาก่อนนี่นา
ใช่ไหมจ๊ะ แล้วตอนนี้พี่เขาก็มาก่อน พี่เขาควรจะได้เล่นก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวสวยตอบเสียงเบา ส่งของเล่นคืนพี่สาว ข้าวหอมเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ ก็เลยบอกว่า
งั้นเราเล่นด้วยกันก็ได้นี่นา ข้าวหอมกับข้าวสวยเป็นแม่ครัว เราให้คุณแม่เป็นคนซื้อ ได้ใช่ไหมคะ
ข้าวหอมหันไปถามแม่
อืม เป็นความคิดที่ดีมากเลยจ้ะ เรามาเล่นด้วยกันดีกว่าเนาะ แต่ถ้าคราวหลังพี่ข้าวหอมเขาหยิบของเล่นก่อน ข้าวสวยก็ต้องรอเล่นทีหลังนะ แต่ถ้าข้าวสวยหยิบของเล่นก่อน ข้าวหอมเองก็ต้องรอเล่นทีหลังเหมือนกัน โอเคไหม
คุณแม่บอกเด็กๆทั้งสองคน ข้าวสวยกับข้าวหอมตกลง แล้วก็เล่นด้วยกันกับคุณแม่ เด็กๆหัวเราะและเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน พอได้เล่นด้วยกัน โดยไม่ต้องทะเลาะหรือแย่งกันแล้ว ข้าวหอมจึงได้รู้ว่าเล่นของเล่นด้วยกันสนุกกว่าเล่นคนเดียวเยอะเลย เพื่อนๆที่มีพี่ๆน้องๆ คงเคยทะเลาะแย่งของเล่นกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ไม่มีใครชอบหรืออยากเล่นกับคนที่ชอบแย่งของเล่นคนอื่นบ่อยๆหรอก ถ้าของเล่นนั้นเป็นของเล่นสำหรับเล่นคนเดียว ก็ต้องตามคิวนะคะ ใครมาก่อนก็ได้เล่นก่อน แล้วค่อยสลับให้กับคนที่มาทีหลังเล่นบ้าง อย่าเก็บไว้เล่นคนเดียวไม่แบ่งคนอื่น แต่ถ้าเป็นของเล่นที่แบ่งกันเล่นได้ ก็แบ่งกันเล่นนะคะ เพราะมันจะทำให้เราเล่นได้สนุกขึ้น ยิ่งมีคนมาเล่นกับเราเยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสนุกมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แย่งของเล่นกันดีไหมคะ ไม่ดีเลย แล้วในเรื่องคนที่แย่งกันเป็นอะไรกันลูก เป็นพี่เป็นน้องกันแท้ๆเลย เป็นพี่น้องกันนะคะ มาแย่งของเล่นกันซะงั้น แล้วแย่งของเล่นกันไม่ดียังไง อันแรกเลยต้องโดนคุณพ่อคุณแม่ดุแน่นอนนะคะ อย่างที่สองแย่งกันไปแย่งกันมาของเล่นจะเป็นยังไงคะ ก็พังเสียหายทำให้อดเล่นทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าอุ้ยไม่อยากมีพี่ไม่อยากมีน้องเลยอยากเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวสนุกไหมลูกเล่นคนเดียวก็ไม่สนุกอีก เพราะฉะนั้นเล่นกับเพื่อนดีกว่า เล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่น้องดีกว่า แต่ว่าเวลาเล่นก็ต้องแบ่งกันเล่นดีๆนะคะ ไม่แย่งกัน แต่ถ้าเกิดของเล่นชิ้นนั้นเป็นของเล่นที่ต้องเล่นคนเดียว ตัดสินยังไงดีล่ะ ก็ใครหยิบก่อน คนนั้นก็ได้เล่น ใครหยิบที่หลังก็ต้องรอคิวนะคะ หลังจากเล่นแล้วก็อย่าลืมมาทำงานกันด้วยนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆไปหยิบกิจกรรมใบงานชุดที่ 13 ขึ้นมาเลยค่ะ ชุดนี้ค่ะ มาค่ะเด็กๆเรามาทำงานกันดีกว่านะคะ ชุดกิจกรรมใบงานชุดที่13นะคะมีเลข1และเลข3นะ หน้าปกเป็นรูปเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า3เลยนะคะลูกหน้าที่3หาหน้าเลข3ให้เจอนะคะ นี่ค่ะเจอแล้วนะคะหน้าเลข3หน้านี้นะคะให้เด็กๆเขียนคำตามรูปภาพนะคะเขียนคำตามรูปภาพซึ่งคุณนกได้แจ้งไปแล้วว่าเป็นการทบทวนนะคะสระเอสระแอสระโอและสระโอนะคะมาดูกันค่ะว่ามีรูปภาพอะไรให้เราเขียนกันบ้างนะคะรูปภาพแรกเลยนะคะเป็นรูปเปลใช่ไหมคะลูกเปล เปลเขียนยังไงคะ เปลมีสระอะไรก่อนเลย สระเอนะคะสระเอหนึ่งขานะคะ ปอปา หางยาวด้วยนะแล้วก็ลอลิงนะคะ ปอลอเอเปล เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ สระเอปอปานะคะแล้วก็ลอลิง ถ้าเขียนครบ2ครั้งแบบนี้แล้วถือว่าถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะดูรูปภาพที่2นะคะเป็นรูปภาพของ กางเกงใช่ไหมคะเป็นกางเกงขายาวซะด้วยนะคำว่ากางเกงเขียนยังไงคะ เริ่มต้นด้วยกอไก่เลยนะลูก กอไก่ แล้วก็สระอานะคะตามด้วยงองูค่ะ แล้วก็สระเอนะคะ กอไก่อีกหนึ่งตัวแล้วก็งองูนะคะคำว่ากางเกง เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะให้เด็กๆเขียนซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ เขียนให้อยู่ในช่องในบรรทัดนะคะ เสร็จแล้วนะ เราจะดูรูปภาพต่อไปเลยนะนี่ก็คือรูปภาพอะไรคะ แมวใช่ไหมลูกแมวเขียนยังไงดีใช้สระแอนะคะสระแอที่มีสองขานะลูก แล้วก็มอม้าค่ะ สุดท้ายคือวอแหวน นี่คือคำว่าแมวที่เสร็จสมบูรณ์และถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆเขียนซ้ำอีกหนึ่งครั้งเหมือนเดิม รูปภาพต่อไปนะคะเด็กๆนี่คือรูปภาพ โต๊ะนั่นเองนะคะโต๊ะนะ โต๊ะเขียนยังไงโต๊ะมีตัวสะกดไหมไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้สระโอเลยไม่ต้องลดรูปไม่ต้องหายตัวนะคะเขียนสระโอก่อนนะ ตามด้วยตอเต่านะคะ แล้วสระโอที่สมบูรณ์ต้องมีนี่ค่ะสระอะข้างหลังด้วยนะคะ คำว่าโต๊ะยังไม่ครบนะลูกต้องมีไม้ตีบนตอเต่าแบบนี้นะคะ ตอโอโตโตไม้ตีโต๊ะแบบนี้ถูกต้องนะคะลูกแล้วก็เขียนซ้ำอีกหนึ่งครั้งเลย เรียบร้อยนะคะ ดูรูปภาพต่อไปเลยค่ะ เป็นรูปภาพ แตงโมนะคะแตงโมผลใหญ่ๆใช่ไหม แตงโมสะกดยังไงนะ นี่ค่ะมีสระแอก่อนเลยนะคะตอเต่า งองู ต่อไปค่ะ สระโอนะคะสุดท้ายก็มอม้านี่ค่ะคำว่าแตงโม เขียนซ้ำเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะมาถึงรูปภาพสุดท้ายค่ะรูปภาพสุดท้ายคือ ลูกโป่ง ลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งเขียนตัวอะไรก่อนตัวที่จะเขียนตัวแรกเลยก็คือลอลิงค่ะ แล้วก็สระอู กอไก่ สระโอ ปอปา งองู แล้วก็ไม้เอกนะคะบนปอปา เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะเด็กๆคะเขียนซ้ำค่ะ เมื่อเราเขียนเสร็จครบทุกคำแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เราก็ต้องมา อ่านสะกดคำกันใช่ไหมคะ เริ่มกันเลยนะคะ ปอ ลอ เอ เปล เปลก็คือที่นอนของเด็กน้อยของเบบีใช่ไหมลูก ต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ กอ อางอ กาง กอ เอ งอ เกง กาง เกง นี่ค่ะกางเกงก็คือมีสองขาแบบนี้เลย ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ มอ แอ วอ แมว แมวร้องยังไงคะ แมวร้องเมียวเมียวใช่ไหมลูก แมวก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่หลายๆคนชอบเลี้ยงกันมากๆเลย คำต่อไปนะคะ ตอ โอ โต โต ไม้ตี โต๊ะ นี่ค่ะ โต๊ะนะคะ โต๊ะที่เรามีไว้สำหรับเขียนหนังสือรับประทานอาหารหรือวางของก็ได้นะคะ สะกดด้วยสระโอไม่มีตัวสะกดนะลูกนะ ออกเสียงสระโอไม่มีตัวสะกด ก็เลยยังเห็นสระโอและสระอะอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ ตอ แอ งอ แตง มอ โอ โม แตงโม แตงโมผลใหญ่ๆ เกิดขึ้นได้จากเม็ดแตง เม็ดเล็กเลยนะคะ ก็คือเอาเมล็ดของมันเนี่ยสีดำๆเนี่ยไปปลูกได้เลยนะคะ ต่อไปลูกคำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายของหน้าที่3นะคะ ลอ อู กอ ลูก ปอ โอ งอ โปง โปงไม้เอก โป่ง ลูกโป่ง ลูกโป่งนี่หลายๆคนก็ชอบเล่นใช่ไหมลูก มีทั้งแบบลอยได้แล้วก็ลอยไม่ได้ แล้วก็มีหลากหลายสีด้วยใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะหน้าที่ 3 ก็ให้เด็กๆเปิดมาหน้าต่อไปนะคะ นั่นก็คือหน้าที่ 4 นั่นเองนะคะ หน้านี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำนะคะ และ เขียนคำที่สมบูรณ์ นอกจากโยงเส้นแล้วต้องเขียนคำด้วยนะลูกนะ มาดูกันค่ะคำแรกที่เราจะโยงคือคำว่าอะไรนะ ฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ ก อางอกาง เด็กๆว่ากางอะไรคะ ที่เป็นเครื่องแต่งกายของผู้ชายแต่ผู้หญิงก็ใส่ได้กางอะไรลูก กางเกงนั่นเองเด็กๆมาหาคำว่าเกงฝั่งนี้ลูกเจอแล้วนะคะคำว่าเกงอยู่นี่นะคะเราก็จะโยงเส้นเลยนะคะกางมาหาเกงแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเขียนนี่ค่ะคำว่ากางก่อนเลยนะคำนี้นะ กอไก่สระอาแล้วก็งองูนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเขียนคำนี้ต่อเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย1คำแล้วนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะข้อนี้นะคะ สะกดกันดีกว่าค่ะ ลอเอขอเลข เลขอะไรดีล่ะ มีเลขอะไรให้เลือกบ้างนะมีเลขอมไหมเนาะ ไม่มีนะคะ ในนี้ก็จะมีคำแรกเลยก็คือคำว่าปอแอดอ8เลข8มีไหมลูก มีค่ะคำว่าเลข8นะคะเด็กๆก็โยงเส้นเลยคำว่าเลขมาหาคำว่า8นะคะเสร็จแล้วนำคำนี้นะลูกมาเขียนตรงนี้เลย นี่นะคะสระเอลอลิงแล้วก็ขอไข่ เสร็จแล้วเด็กๆนำคำนี้ค่ะเขียนต่อได้เลยนะลูกนะ สระแอมีสองขานะคะปอปา แล้วก็ดอเด็กค่ะ เรียบร้อยอีกหนึ่งคำ คำต่อไปนะคะคำนี้ค่ะ สะกดว่าลออูกอลูก ลูกอะไรดีคะ ลูกอมนั่นเองนะคะลูกอมคำว่าอมอยู่ตรงไหนคะ เห็นไหมเอ่ยคำว่าอมอยู่ตรงไหนใช่คำนี้ไหมเอ่ยไม่ใช่นะคะนี่ค่ะมันคือคำนี้ลูก ลูกอมคือคำนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำนี้ค่ะ ลออูกอลูกเลยนะคะลอลิงสระอูกอไก่ค่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยคำนี้นะคะ นี่ค่ะ ออ่างนะคะแล้วก็มอม้าค่ะ คำว่าลูกอมก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เรา ทำไปได้3ข้อแล้วนะคะใครยังไม่ทันไหมลูก ถ้าเด็กๆทันแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มคำต่อไปกันเลยนะคือคำนี้นะคะลูก ตอแอ งอแตงแตงอะไรดีคะแตงเล่นแตงโพดหรือแตงโมดี คำตอบก็คือแตงโมนั่นเองนะคะ โยงเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเขียนคำนี้นะลูกคำนี้นะคะ เขียนตรงนี้เลย สระแอนะคะ ตอเต่า งองูค่ะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยคำนี้นะคะ สระโอ มอม้าค่ะ เรียบร้อยแล้วคำว่าแตงโม มาดูคำต่อไปค่ะคำนี้ ขอ องอของ ของอะไรดีมีให้เลือกสองคำนะคะระหว่างของเล่นกับของโพด ของอะไรคะเด็กๆของเล่นนั่นเองนะคะโยงเส้นเลย เสร็จแล้วก็เขียนคำนี้นะ ขอไข่ค่ะ ออ่างค่ะแล้วก็งองูนะคะเขียนคำนี้เสร็จแล้วต่อด้วยคำนี้ค่ะ สระเอลอลิง นอหนู แล้วก็ไม้เอกบนลอลิงนะคะ เรียบร้อยมาถึงคำสุดท้ายค่ะ คำนี้นะคะ ขอ อาวอขาว ขาวไม่โท ข้าว เหลือคำเดียวแล้วนะลูกนะก็คือคำว่าโพดนั่นเองนะคะ ก็รวมกันเป็นคำว่า ข้าวโพดนะคะเขียนคำนี้นะลงไป ขอไข่สระอา วอแหวนนะคะไม้โทบนขอไข่ เสร็จแล้วต่อด้วยคำนี้ค่ะ สระโอพอพานแล้วก็ดอเด็กค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาย้อนอ่านคำที่เราได้โยงเส้นจับคู่นะคะคำแรกนะลูกลอเอขอเลข ปอแอดอแปด เลขแปด คำต่อไปค่ะ ลออูกอลูก อโอ มออม ลูกอม คำต่อไปนะคะ กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง คำนี้นะคะ ขอ องอของ ลอเอ นอเลน เลนไม้เอกเล่น ของเล่น ต่อไปนะคะ ขอ อาวอขาว ขาวไม่โท ข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด และคำสุดท้ายนะคะ ตอแอ งอแตง มอโอโม แตง โม ตอนนี้เราก็อ่านครบแล้วทั้งสองหน้านะคะลูก ทำงานเสร็จแล้วด้วยนะคะ งานก็เสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งสองหน้าเลยก็เหลือแค่ระบายสีแล้วก็อ่านทบทวนใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าเกิดระบายสีกับอ่านทบทวนเสร็จแล้วก็ค่อยไปเล่นของเล่นกันนะ มีเพื่อนก็เล่นกับเพื่อน มีพี่มีน้องก็เล่นกับพี่กับน้องนะคะ ที่สำคัญอย่าแย่งกันเล่นนะคะ ต้องแบ่งกันเล่นดีๆนะ สำหรับวันนี้คุณนกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ